สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับในบางครั้งที่เราต่อท่อ PVC ต่อท่อน้ำนะครับ แล้วเราต้อง พันเทปพันเกลียวนะครับ แต่ว่าตัว เกลียวท่อเนี่ยมันอยู่ในจุดแคบนะครับทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะพันเกลียวได้โดยสะดวกนะครับ มีปัญหามากนะครับ ถ้าเกิดเราพันอย่างเงี้ยบางทีไอตัว ผ้าเทปเนี่ยมันก็จะ คือที่ว่ามันจะไม่เป็นแผ่นอย่างนี้นะครับ มันเข้าไม่ได้นะครับนี่มันจะเข้าไม่ได้เนี่ยด้านนี้มันก็จะเข้าไม่ได้ นะครับคลิปนี้ผมมีวิธีการแก้ไขปัญหาแบบง่ายๆเลยนะครับ ที่เราจะสามารถพันเทปพันเกลียวท่อแบบในที่แคบอย่างเงี้ยอย่างง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ให้เราหาไม้เล็กๆมาสักอันหนึ่งนะครับ เป็นพวกไม้ลูกชิ้นก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกตะปูนะครับ แต่ว่าให้มันยาวๆสักหน่อยนะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็ นำผ้าเทปเนี่ยนะครับ มาพันกับไม้นะครับ นี่พันให้มันเป็นแผ่นๆอย่างนี้นะครับ เราพันไม่ต้องให้หนามากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบางทีเดี๋ยวเนี่ยมันจะ เข้าไปในร่องที่เว้นระยะ ความแคบตรงนั้นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูตรงนี้ก่อนนะครับนี่เอาเข้ามาแค่นี้ก่อน นี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปทดลอง พันกันดูนะครับทีนี้เมื่อได้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาลองพันกันดูนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ง่ายแล้วนะครับนี่ นะครับ สบายเลย นะครับพันได้เป็นแผ่นสวยงาม นี่เลยนะครับนี่ก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ในการพันเทปพันเกลียวในที่แคบแบบง่ายๆนะครับ โดยการใช้ไม้เล็กๆ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ มีปัญหานะครับในการ พันเทปพันเกลียวอย่างนี้นะครับ ก็ลองนำวิธีการอย่างนี้ ไปใช้กันนะครับ ง่ายเลยครับทีนี้ก็มานำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ ที่เข้าไปติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ